สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ตัวซอฟต์แวร์เมาส์ Logitech G Hub อยู่นะครับ หรือว่าซอฟต์แวร์ของเมาส์ Logitech นะครับ และต้องการจะหาวิธีลบออกไปนะ ก็ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับสำหรับคนที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงมุมขวาล่างขึ้นมานะครับ ปิดตรงนี้ไปด้วยครับผม กดคลิกขวาแล้วกด Quit ออกไปได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการปิดตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะ จากนั้นให้เราไปที่ปุ่ม Windows นะครับ แล้วก็คลิกขวาขึ้นมาได้เลย แล้วกดไปที่เมนู Search ตรงนี้ครับผม ในแถบของตรงนี้นะ ให้เราพิมพ์ไปว่าโปรแกรมนะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัว Add or Remove โปรแกรมที่เป็นรูปเฟืองนะครับ ให้จิ้มขึ้นมาได้เลย ในส่วนของช่องค้นหาตรงนี้ที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ ให้เราจิ้มลงมาและพิมพ์คำว่า Logitech ครับผม ก็จะเจอกับเจ้าตัว Logitech G Hub ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มลงมาได้เลย และกดที่ uninstall ตรงนี้ครับผม และกด uninstall อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเขามี pop up ให้กด yes หรือ no อย่าลืมกด yes ไปครับผม และรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะถามว่าเราต้องการจะลบออกจากเครื่องจริงหรือไม่นะครับ ให้เรากดที่ uninstall ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จังหวะนี้เขากำลังลบออกจากคอมของเรานั่นเอง เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กด quit ตรงนี้ได้เลย เพียงแค่นี้นะครับ เจ้าตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ